ฮัลโหลดินปืน ฉันไปเอา โทรศัพท์ที่โรงพยาบาลมาแล้วนะ ฮัลโหลได้ยินฉันไหม โอ้ยเปล่าไม่ได้คิดถึง ไม่ได้โกหก ไม่ได้ยินฉันไหมอะฮัลโหล ดินปืน ฮัลโหล
ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆครับ
นายมาได้ไงอะนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
<laughs> เมื่อกี้หมอพิมพ์รอผมนานไหมครับ
ทำไมนายมาเร็วจังอะ
ก็ ผมอะ คิดถึงหมอพิมพ์เหลือเกินนะครับคือข้าวกลางวันนะครับก็ไม่ได้กินข้าวเย็นก็ไม่ได้กิน คิดถึงแล้วอยากจะมาเห็นหน้าหมอพิมพ์มากผมก็เลยแบบรีบมา มาถึงเร็วมากเลยครับ
เวอร์แล้ว
<laughs> มีอะไรปะครับหมอพิมพ์
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร นี่ดินปืนฉันว่าเราเปลี่ยนร้านกันเถอะ
ฮะ
เปลี่ยนร้าน
อ้าว หมอพิมพ์เปลี่ยนร้านแล้วเหรอนี่ แล้วดอกไม้ผมอะนี่หมอพิมพ์ไม่สนใจดอกไม้ผมเลยนะนี่ผมอุตส่าห์ตั้งใจไปหาซื้อมานะเนี่ย
ดูก็ได้ สวยดี ทำไมนายต้องให้ฉันดูดอกไม้ด้วยอ่ะ
ก็ ดอกไม้อันเนี้ยครับคือแบบมันมันแบบมันมาจากหัวใจของผมทั้งหมดที่มีครับให้หมอพิมพ์นะครับ
แหละ
เออเออแล้วเมื่อกี้หมอพิมพ์นี่โทรหาผมว่าไงนะครับ
อ๋อคือฉันน่าจะบอกนายว่า
อ๋อจะบอกว่าคิดถึงผมใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
แหมไม่ต้องอายหรอกนะครับ หมอพิมพ์ของผม
ใครฉันมาเป็นของนายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย มาแล้วฮันแน่ ยังไงเนี่ยนะวันเนี้ยหมอพิมพ์ก็ปิดลูกอมไม่มิดหรอก <laughs> ไปแอบดูหน้าแฟนหมอพิมพ์ดี
มันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะนาย
เหรอ
กว่า
ใช่
ฮะ
มาแล้ว
หมอพิมพ์มัวแต่จูจีกับแฟนเนี่ยไม่คิดจะแนะนำแฟนให้รู้จักหน่อยเหรอจ๊ะ พิมพ์ พี่ดินดินพี่พี่ดินปืน หมอพิมพ์
เอา
เฮ้ยจ้า เอาเอาเอา
เอาเยี่ยม
เอาถูกฝั่งวะเนี่ยจ้า
ทางนู้นฝั่งแล้วงี้
เอาเหรอทางนู้นเอาเหรอเอา จ้าจ้าส่งมาส่งมา
เอ้ยดี
เออเออเออเอา
กีฬาไป
มามามาโอ้ย โอ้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 ย
เอ้ย รู้แล้วจ่าเท่งโธ่ลูกโทษลูกโทษลูกโทษ ฟาวฟาวฟาว
แถลงอย่างเนี้ย จ่าจ่ายิงเหรอ
ใช่ฉันยิงเอง
เอา
ติดอะไรอ่ะ
เอา
ไม่ตั้งตรงจุดโอ้ไม่บอกทีแรกว่าไอ้จ่าเท่ง
อ้าว
อะไรอะไร
ให้รอนกหวีดไม่รอ เอาไป
อ้าว
เอาไปดิ ฮะรออะไรรอรออะไรไอ้เท่ง
เอา
ฮะไอ้จ่าเท่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
รถผบดีกว่า เก็บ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 เอาเก็บเร็ว
เฮ้ยจ้า
เก็บเร็ว
ยังไงดีอะ
เฮ้ย
เขาเขาเขาแถวเขาแถว
รีบ ใครก็ได้รีบไปตามไอ้ไอ้ไอ้ดินปืนมา
เฮ้ยฉันไปเอง
เฮ้ยไอ้ดินปืนนะ
เฮ้ยเอ้า
ไอ้
เอานี่
ทำไมอะ
แกอยู่กับฉัน
ฮะ
ช่วยรับผิดชอบ แกคนซื่อองค์
ครับผม
ไปตามดินปืนมาเร็วๆไปเลย
รับทราบครับ
เอาไงจ่าเท่ง
หมดแถวตรง วิทยาฮัท
สถานการณ์ในค่ายเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยดีครับผม ไม่มีทหารออกนอกค่ายสักคนครับ
พอดีธุระทางโน้นมันเสร็จแล้วก่อนที่ผมคิดเอาไว้
แล้วแต่
ผมก็เลยมีเวลาว่างนิดหน่อย
อ๋อครับผม
พลทหารดินปืนอยู่ไหน
เออเออ ตะกุกตะกักตะกุกตะกัก
ไม่ต้องตะกุกตะกัก
เออ อ๋อ
ผมถามว่าพลทหารดินปืนอยู่ไหน
ป่วยนอนอยู่ที่โรงนอนครับ
ป่วยตอนไหนวะ
เออนะ
ไหนบอกทุกอย่างเรียบร้อยไง แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงไม่รายงานผมจ่าเท่ง
เออ ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับท่านครับ
เรื่องเล็กน้อยเหรอ ถ้าเกิดพลทหารดินปืนเป็นอะไรไปเนี่ยคุณพร้อมจะรับผิดชอบไหมจ่าเท่ง
เออผมขอโทษครับผม
ผมจะไปเยี่ยมพลทหารดินปืนที่โรงนอน
โอ้ย ขอโทษครับเออ เออ ดินปืน ไม่ได้เป็นอะไรมากครับผม
ทหารทุกคนในค่ายนี้อยู่ในความรับผิดชอบของผม ยังไงผมก็ต้องไปดู
เออท่านครับ ท่านกลับมาเลยผมว่า พักพักผ่อนดีไหมครับ
กล้าขัดคำสั่งของเราจ่าเท่ง
เปล่าครับผม
ดี ต้องไปเซ็นชื่อก่อน อีกยี่สิบนาทีผมจะเข้าไปดู
ไอ้เนี่ยไอ้โอ่งไปทำไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยโกหกท่านผบนี่ ประหารชีวิตเลยนะมึง
โอ้ มึงเอากฎหมายไหนมาเนี่ย ง่วงนอนไปฮะ
กลัวกลัวนะกลัวกลัวเนี่ยกลัวจะเท่งกลัว
เฮ้ยมันจะกลับมาทำไหมเนี่ยฮะ
โอ่งอ่ะมาพูดเรื่องรักเลิกอะไรต่อหน้าคนอื่นล่ะอายเขานะเนี่ยเดี๋ยวเขาได้ยิน
เอาเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวครับท่านผบ
อะไร
อ๋อ
มีปัญหาอะไรกับผมจาโน
คือว่าตอนนี้ไอ้ดินปืนครับผมมันเป็นอิสุกอิสัย
อิสุกอิสัย
ครับ
ผมไม่เคยเป็น
ไอ้ยัดขอหน้าคนป่วยก่อนไอ้ยัดกระโดดไอ้ยัด